สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่channel ของ Loma พยากรณ์ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงปักรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ของชาวธาตุไฟค่ะ นั่นก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้เลย เป็นดวงแบบทั่วไปนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงนะ แล้วก็ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับดวงความรักล้วนๆค่ะ แบ่งเป็น part ของคนโสด คนที่มีคนคุยและคนมีคู่นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อน ในส่วนของ part คนโสดเนาะว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ชาวธาตุไฟจะมีใครเข้ามาหาคุณบ้างไหม อิจฉาเวอร์วัง The Sun ค่ะขึ้นมา Six of Swords The Lover คนโสดนะ Three of Swords Five of Swords ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะแฮะ Four of Wands The Magician เขาบอกเลยว่า หน้าไพ่นี่ <laughs> เป็นอะไรที่เกือบจะดี แต่ก็เจอปัญหาบางอย่างนะ ชาวธาตุไฟโดยเฉพาะคนโสดนะคะ The Sun ขึ้นมาเลยมันเป็นเดือนที่คุณเฉิดฉายมาก เป็นเดือนที่แบบว่า คุณดูออร่าใครเห็นก็แบบว่า เฮ้ย ทำไมคนนี้รู้สึกสะดุดตา หรือไม่คุณก็ไปเห็นใครสักคนคุณก็รู้สึกว่าทำไมคนนี้ รู้สึกถูกชะตารู้สึกถูกใจเหลือเกิน มันเป็นเดือนที่แบบ แววตามันเป็นประกายระยิบระยับประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าพอหกดาบขึ้นมาเนี่ย คือส่วนหนึ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้ perfect หมดเนาะ คือบางครั้งเนี่ยในความ perfect ในความชอบหรือสิ่งที่เจอคุณก็รู้สึกถูกใจแต่บางทีคุณก็ยังมีความคิดลึกๆนะคะ ในการเตือนสติตัวเองอะว่าแบบ เขาถูกใจแล้วมันถูกต้องไหม เขามีใครเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองถอยก่อนดีกว่าเพื่อที่จะมาสืบว่าเขาเนี่ยมีเจ้าของไหมนู่นนี่นั่นนะคะ หรือพูดง่ายก็คือหนีจากจุดนี้หนีความวุ่นวายหนีความกังวลกระวายใจก่อนที่จะไปแบบรู้สึกชอบเขานะคะ แต่ The Lover ขึ้นมามันเป็นความรู้สึกที่ห้ามยากนิดนึง The Lover ขึ้นมาคู่กับ3ดาบ แล้วก็มี5ดาบ บอกเลยว่า ส่วนหนึ่งไม่คุณก็เขาเป็นคนใจร้อน โอ้โห มีความเร่าร้อนในตัวเหลือเกินนะคะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ย เกิดว่าเขามีเจ้าของ แต่คุณก็ยังมีความคิดที่ว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะไรประมาณนั้น อยากเอาชนะ อยากรู้จัก แต่ไพ่ก็ค่อนข้าง ขึ้นมาเหมือนคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะ ต้องดูดีๆนิดนึงถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มีในเชิงของคนที่ค่อนข้างถูกใจคุณเลย แต่ไม่มั่นใจว่าเขามีเจ้าของไหม สี่ไม้เท้าขึ้นมา The Magician ขึ้นมา คือไพ่ย้ำชัดเจนมากเลยว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์เนาะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ค่อนข้างถูกใจคุณ มากๆ เป็นคนที่แบบ เฮ้ย อยู่ดีๆก็เข้ามาแบบ เขาเรียกว่าไงอะ อยู่ดีๆก็รู้สึกถูกใจถูกจริต เซนส์มันบอกว่าเออคนนี้ใช่เลยอะไรประมาณนั้น ปกติแล้วเนี่ยชาวธาตุไฟนะคะ คุณก็เป็นคนเร่าร้อนอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบว่าคิดเร็วทำเร็วอะไรอย่างเงี้ย พอมันเจอคนที่คุณรู้สึกว่าถูกใจมันก็ spark กันทันทีอ่ะ อยากทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นต้องระวังนิดนึง ไพ่ดาบไพ่ The Lover ขึ้นมา ระวังคุณจะเป็นหนึ่งใน ตัวเลือกของเขา ท่องไว้นะคะว่าถูกใจกับถูกต้องมันไม่เหมือนกัน ถือว่าเป็นการเตือนสติ แต่ว่าถ้าเราเช็คเราสืบแล้วเขาไม่ได้มีใคร อันนี้ ชาวธาตุไฟก็ลุยได้เลย แต่ก็ต้องเช็คให้รอบคอบก่อนเนาะ โอเคไหม คนโสด เดี๋ยวเราไปดู part ของคนที่ มีคนคุยกันบ้างค่ะ คนที่มีคนคุยเนาะ คนที่มีคนคุย จะเป็นอย่างไร The Fool ค่ะ สำหรับคนที่สถานะ อยู่ในช่วงของ มีคนคุยนะคะ The Fool Seven of Pentacles Four of Wands Nine of Pentacles The Chariot ได้ยิ้มแน่นอนเนาะชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ในเดือน กุมภาพันธ์นะคะ ความรักของคนที่มีคนคุยจะเป็นอย่างไรบ้าง Page of Pentacles เขาบอกว่าหน้าไพ่ขึ้นมาดีมากอะ่ะ มันเป็นเดือนที่คุณและคนคุยของคุณ มันอยู่ในจังหวะดูจากหน้าไพ่นะ มันอยู่ในจังหวะของ การให้อิสระซึ่งกัน คือสมมุติสถานะของฉันกับเธอตอนเนี้ย เราคุยเราศึกษาดูใจกันอยู่เธอก็ไปในสไตล์ของเธอ ฉันก็ในสไตล์ของฉัน นะคะ ทำไมถึงบอกว่าอิสระคือมันเป็นเดือนที่ทั้งคู่ยังไม่ได้ต้องการการผูกมัดกัน นะคะ ต่างคนต่างทำงานอ่ะ เธอทำงานหาเงินไป แต่ถามว่ามีความสุขกันไหม สี่ไม้เท้าขึ้นมาบอกว่า สถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้พวกคุณแฮปปี้กันดี แล้วคนมีคู่จะเป็นไปในทิศทางไหน Knight of Pentacles Page of Pentacles แบบอัศวินถือเหรียญเด็กถือเหรียญขึ้นมา บ่งบอกว่ามันเป็นเดือนที่ พวกคุณอะอยู่ในจุดที่ต่างคนต่าง สร้างเนื้อสร้างตัวกัน คือแบบว่า เฮ้ยถึงเรายังไม่ตกลงสถานะกันนะ แต่เธอสร้างอนาคตของเธอไป ถึงจุดหนึ่งที่มันบรรจบพอดีกัน เราจะเป็นความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้น Chariot ขึ้นมาบ่งบอกเลยว่า ทั้งคู่กำลังช่วยกันเดินหน้า คือแบบว่าคบกันแล้วมันต้องพากันเจริญอะ มันไม่ใช่พากันถอยหลัง ซึ่งคู่ของคุณกับคนคุยของคุณ เป็นแบบนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ Page of Cup ขึ้นมา ตอนนี้มันอยู่ในจังหวะที่พวกคุณวางแผนกันแล้ว มันไม่ได้วางแผนร่วมกัน แต่ว่าต่างคนต่างมีแผนในใจอยู่แล้วว่า เฮ้ย กับคนนี้ยิ่งรู้สึกคบกันยิ่งไปในทิศทางที่ดียิ่งได้ดีอ่ะ มันมีโอกาสเติบโตแน่นอน Chariot ก็ขึ้น สี่ไม้ก็ขึ้น เพียงแต่ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนจังหวะที่ อ่ะ เธอและฉันลองสร้างเนื้อสร้างตัว มันไม่ใช่วัยเด็กที่จะต้องแบบ คบคบเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นวัยที่มองเห็นเรื่องของอนาคตมากยิ่งขึ้น คำว่าคนคุย คือคุณไม่ได้จะคุย คบหรือ spark แล้วจบไป คุณคุยเพื่อ ที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน เพื่อที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน ดังนั้นนะคะ จึงมองว่าเป็นเดือนที่พวกคุณอยู่ในช่วงของความเข้าใจกัน มีจังหวะคุยก็คุย มีจังหวะของการทำงานก็ทำงานไปอย่างเงี้ย เป็นจังหวะที่ดีอ่ะ เป็น step ที่ดี ยังไม่ได้มีอะไรที่ผูกมัดกันแบบ 100% ดังนั้น มันเป็นจังหวะความรู้สึกที่กำลังพอดิบพอดีทั้งคุณและเขาเลย คุณเองก็สบายใจ เขาเองก็สบายใจเหมือนกัน แต่บอกเลยว่าอนาคตเนี่ย ได้เลื่อนสถานะอย่างแน่นอน หน้าไพ่ขึ้นดีมาก แต่อยู่ในช่วงของต่างคนต่างทำนู่นทำนี่อยู่นะคะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์เนาะ เดี๋ยวเราไปดู คนที่มีคู่กันบ้าง ชาวธาตุไฟในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 คนมีคู่เดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไง คนมีคู่นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง โอ้โห Ten of Cups Judgment Seven of Swords Knight of Wands Seven of Cups Knight of Pentacles อัศวินถือไม้ อัศวินถือเหรียญขึ้นมา ทั้งสองใบ Queen of Pentacles ไพ่เงินขึ้นมา สำหรับคนมีคู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย เป็นเดือนที่พวกคุณเนี่ยก็ อยู่ในช่วงของความสุขนะ แฮปปี้อ่ะกับครอบครัวกับชีวิต คือมีความสุขดี ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเหนื่อยหรือหนักใจนะคะ แต่อย่างว่าแหละความสุขมันก็มีอะไรบางอย่างเข้ามา ไพ่เวรกรรมขึ้นมา ไพ่ Judgment ขึ้นมา คุณต้องแบบมองโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้การปรับปรุงนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คู่ของคุณหรือไม่ก็คุณเองมีอะไรบางอย่างที่ ปิดบังซ่อนเร้นไว้อยู่ หรือมีอะไรบางอย่างที่แอบอยู่ จะบอกว่ามันเป็นเดือนที่เขาแอบ แต่เขาไม่ได้ว่าจะทำอะไรไม่ดีนะ เขาอาจจะแอบแบบ เฮ้ย แอบซื้อของเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่า หรือแอบทำนู่นทำนี่ที่ไม่ให้คุณรู้เฉยๆ แต่ไม่ได้เป็นในทิศทางที่เสียหาย เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นมาดี อาจจะแบบว่า แอบแบบว่า บอกคุณว่า เฮ้ย พอดีว่ามีนัดกับเพื่อนนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้ว อาจแบบว่าแอบไปดื่มอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสไตล์แบบนี้มากกว่า ซึ่งจริงๆจะบอกว่าไพ่7ถ้วยขึ้นมาเหมือนว่าคนรักของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับคนมีคู่เขามีอะไรบางอย่างที่ต้องทำเยอะแยะเขาแบบมีความคิดอยากทำนู่นทำนี่นะคะแต่ถามว่าชีวิตคู่มีปัญหาไหมไม่มีสิ่งที่เดือนนี้ ที่ไพ่จะบอกก็คือว่าต่างคนอยู่ในจุดที่แบบ อยู่ในช่วงของการ ทำมาหากินอะ ต่างคนต่างทำงานอัศวินถือเหรียญ ควีนถือเหรียญราชินีถือเหรียญมันเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตคู่ไม่ได้เจอปัญหาอุปสรรค อะไรมากมายนะเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นดีมากไพ่ดาบมีแค่เดียวเอง ที่เหลือนะมันอยู่ที่ว่า ฉันก็ทำงานจนแบบว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาเธอก็ทำงานจนไม่ได้มีเวลามันก็เลยมีความรู้สึกอย่างนึงตรงที่ว่าเอ้ย มันมีอะไรมากกว่างานหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็คิดไปเองเฉยๆแต่บอกเลยว่าเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างลงตัวแฮปปี้ด้วยซ้ำแล้วก็บางครั้งอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเข้าใจกันด้วยซ้ำนะคะเพราะมันเป็นเดือนที่คุณและคนรักอะอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวอะเข้าใจแหละไพ่เวรกรรมขึ้นมาแต่บอกเลยว่ามันเป็น ความจริงที่พวกคุณมองโลก มันเป็นสิ่งที่แบบต้องเข้าใจอะว่าเฮ้ยถ้าบางครั้งคู่ของเรามันจะมีการห่างเกิดขึ้น มันก็มาจากการที่พวกเรากำลังทำงานนะสร้างเนื้อสร้างตัวกันนะเพื่อที่อนาคตต่อไป step ต่อไปเราจะแต่งงานเราจะนู่นนี่นั่นกันต่อหรือบางคนแต่งงานแล้วเราจะได้มีลูกมีทางเลือกกันต่อคือเหมือนคุณอะมองถึง step ต่อไปของอนาคตมากกว่ามันเป็นใน จุดประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่เพราะหน้าไพ่ขึ้นดีนะหน้าไพ่ไม่ได้มีอะไรที่แบบเสียหายเลย ขึ้นในจุดที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็ใบแรกขึ้นมา10ถ้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่พวกคุณอะหนักแน่นกันอยู่แล้วพวกคุณแบบรักแล้วก็แน่นแฟ้นกันแล้วก็มีความเชื่อใจกันอะเข้าอกเข้าใจกัน นะคะดังนั้นก็สำหรับคนมีคู่ดูแล้วไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ว่า อาจจะมีใครสักคนเซอร์ไพรส์คุณก็เป็นได้นะ เซอร์ไพรส์แบบ มีของนู่นนี่นั่นมันเป็นเดือนวาเลนไทน์เนาะ ก็อาจจะได้รับของขวัญอะไรอย่างเงี้ยอั่งปงอั่งเปาก็ว่ากันไปมันเป็นเดือนที่แบบ เป็นเดือนที่เราจะได้รับทรัพย์นะคะ <laughs> โอเคเนาะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแฮปปี้กับชีวิตคู่ดีค่ะ เอาละค่ะใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดวงปักรายเดือนค่ะสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ